สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาดูต้นมะละกอนะครับ เนี่ยที่เราปลูกลงดิน เดี๋ยวจะได้ดูว่ามันจะเป็นยังไง นี่ อันดับแรกเราก็ เพาะ จากเมล็ดนะครับ เพาะพันธุ์มะละกอจากเมล็ด พอเราได้แบบนี้แล้ว เราก็เอาไป ลงดินอย่างนี้ พอลงเสร็จแล้วก็ มันก็จะโต พอเริ่มโตมันก็จะเป็นแบบนี้ ครับ นี่เริ่มสูงแล้ว นี่ดูไกลๆ พอโตถึงระดับนี้ แล้วมันก็จะกลายมาเป็นแบบ แป๊บหนึ่ง แบบนี้นะครับ แวบ ต้นสูงใหญ่มาก เริ่มติดผลแล้วครับ ที่บ้านมีปลูกอยู่2แบบนะครับ อีกแบบนึงก็คือแบบใส่ เข่ง นี่ แบบใส่เข่งนี้ดูว่าจะได้ผลเยอะเยอะกว่าครับ ดู เริ่มออกดอกแล้วครับ เนี่ยครับดู ต้นเล็กๆนะ ต้นเล็กๆแต่ว่ามันติดผลแหละ จะพามาดูอีกต้นนึง นี่ มันจะมีอีกต้นหนึ่งครับที่สวยมากเลย ดูต้นนี้ แวบ ดูต้นนี้ครับ ติดดอกแล้ว เนี่ย ต้นแค่นี้เองครับเนี่ย ประมาณ 50 เซนนะ แต่ดูลำต้น ลำต้นใหญ่ ติดดอก ลอยประมาณสัก2 อาทิตย์ ก็จะเป็นลูกแล้วครับ ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ